สวัสดีครับ
กล้วยทอด
วันนี้เราพาไป ซื้อกล้วยทอดกันครับ
โอ้เดี๋ยว ซื้อกล้วยทอดซื้อกล้วยทอด เดี๋ยวขอไปซื้อน้ำเลย เดี๋ยวพาไปพูดเพื่อนผู้สาว สาวขายกล้วยทอด ไง บาด จักบาทเอาจักบาท ฮะ อีรุ่นใส่เมียดวะ เพิ่นจะมาวะเนี่ย <laughs> ขายดีป่ะครับ
เขาขายกล้วยเขาไม่ได้ขายดี
เจ้าอย่าเสดียงนะ ว่าผมมากินกล้วยทอดแต่เมื่อวานแล้วแม่ ป๊าดเบ่งม่วงเลยวะ แม่ค้าขายซุมือป่ะครับเนี่ย
ขายซุมื้อ
อ๋อ
ก็ลางเทื่อก็บ่มีคนมาเปลี่ยนก็จะหยุดต้นเดือนเฮ็ดงาน
นี่ครับ ผมไม่นั่งหรอกครับเสียหมูเห็นสาวว่าไดครับ เจนสาวว่าไดเจนุ่นฟังเด้อฟังเด้อครับ เจนุ่น มันสึกไปถอดมาแล้วมันไอ้ ยิ้มใหญ่นะ
เอาซิมเร็ว
ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
เดี๋ยวซิมปุ๊บสิรีวิวครับ
เป็นไงครับ
ฮ้อน
มีเสียงกระเสาน้ำ
ฮ้อน
อันนี้มากินกล้วยทอดหรือมักผู้สาวเนี่ย
ว่ามันผู้สาวหรอกเว้ย
ไม่บอก ผู้สาวหล่ะ
มันเหรอ
เพิ่งกินกล้วยทอดทอดแล้วตาเพิ่นเนี่ย ตาเพิ่นนะครับฮะ
ไม่เห็นหนาเลยวะปิดเมียดไว้เว้ย
กระรอกเพิ่งหนาผู้สาว สุดใจปะ
เขา เอาน้ำเขาก็บ่เปิดเมีย
พยานโควิดขึ้นกันละ มาเบิ่งผู้สาวพังๆกันเลยพี่น้อง ให้พาแอบเบิ่งผู้สาวอยู่เนี่ย เขากินกล้วยทอดกันครับ โอ้
เด้อพี่น้องให้กินก่อน เดี๋ยวสิมาซื้อซุมื้อเลยครับ
แซ่บไปเลยครับร้านนี้ครับ ตรงไหนเสียหมู ร้านไหนเนี่ย
บ่บอก
<coughs> เอ้ย เบิ่งครับโอ้ หักหมาอีกต่างหาก
อยากเป็นหมานะวะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เย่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 อ้าว ลูกสาวเพิ่นบอกว่า
ฮะ
ลูกสาวเพิ่นอ่ะ
ลูกสาว
หื
ไอ้ว่าน่าจะเป็นพี่กับน้องว่ะ
แม่นบ่ พี่น้องบ่
เบิ่งจากช่วงเนาะอายุน่ะสิบ่ห่างกันปานใด
ประมาณรุ่นเจ้านี่แหละวะ
นี่นะ ประมาณ
ใครว่า
เป็นน่าจะเป็นพี่อยู่หมดแล้ว
แม่นบ่ ส่งได้อยู่เด้อ เขาอยากกินกล้วยทอดนี่เหมือนกัน กินกล้วยทอดนี่เหมือนกัน
ว่าสิเอามันนำนะเมื่อกี้ บ่เอาดีกว่าปะเอามันเอามันอยู่แล้ววะ
ยังเอามันมีมันทอด
บ่ บ่
เป็นว่าเขาก็เอามันอยู่แล้ว
แซ่บ
มานี่บ่เคยผ่านภาษาจากคนครับ
นะ ผู้สาวจับมึงเลยปะ
ไหนนะ กูจะจับตรงไหน สุดยอดเลยป่ะ เฮ้ยนี่ดิ กล้วยทอดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปไหม
กินกล้วยก่อน
ไม่จอดหาร้านก็โดนไหน
เราเขาเบิ่งกล้วยก่อนกินกล้วยก่อนครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งนะ ถึงเราอยู่ในรถเราก็ ผมว่าตลุกขาเพื่อนนะ
เปิดน้ำปั่นมึงเหมาะเลยเนาะเฮานั่งเงาเลยเฮา
ไปกันเลยพี่สาว ไปครับ
บายบายเดี๋ยวมื้อหลังผมสิมาใหม่เด้อครับเด้อ
มัวเจ้าอ่ะ
เอา ผิดกล่องดิ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวมื้อหลังสิมาใหม่
โอ้ยเสียบอยู่ด้วยว่ะ กล้วยทอดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สุดยอดเลย
มาอุดหนุนพนันนะครับ
แต่บ่ทันบอกครับว่าอยู่หม่องไหนเดี๋ยวผมเห็นหน้าก่อนเดี๋ยวผมจะบอก โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บผู้สาว